มนุษย์ต่างวัย podcast กับซีรีส์มนุษย์ต่างแดน podcast ที่จะพาคุณไปสำรวจสังคมสูงวัยรอบโลก สวัสดีครับ ผมประสานอิงคนันท์ content creator จากเพจมนุษย์ต่างวัยครับ
สวัสดีค่ะมะหมี่นะคะ content creator จากเพจมนุษย์ต่างวัยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ podcast มนุษย์ต่างวัยนะครับ กับซีรีส์ที่มีชื่อว่ามนุษย์ต่างแดน ซึ่งจะพาคุณผู้ฟังนี่นะครับ ไปทำความรู้จักแล้วก็ไปสำรวจสังคมสูงวัยในหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับ อี พี นี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องนึงนะครับ มะหมี่เราจะคุยกันเรื่องรัฐสวัสดิการครับในกลุ่มประเทศนอร์ดิก หรือว่ากลุ่มประเทศในแถบสแกนดิเนเวีย ซึ่งก็มีทั้งสวีเดน เดนมาร์ก ฟินแลนด์ แล้วก็นอร์เวย์นะครับ อย่างมะหมี่นี่ก็เคยไป อยู่ที่ฟินแลนด์มาเนาะ
ใช่ก็ปีเดียวปีเดียวค่ะเป็นแค่นักเรียนแลกเปลี่ยน
ไปอยู่นะปีหนึ่ง อ่าครับ เพราะว่าเวลาเราพูดถึงรัฐสวัสดิการเนี่ย รายชื่อของประเทศเหล่านี้มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาบอกว่าเป็นต้นแบบของรัฐสวัสดิการที่ค่อนข้างจะก้าวหน้าเนาะ โดยเฉพาะอย่างสังคมไทยตอนนี้ เวลาเราพูดถึงรัฐสวัสดิการใช่ไหมมะหมี่ เราก็จะอ้างอิงถึงกลุ่มประเทศเหล่านี้แหละว่า เอ๊ะ ทำไมสังคมไทยเนี่ยไม่มีรัฐสวัสดิการเหมือนประเทศในกลุ่มพวกนี้บ้าง เช่น เอ่อ เรียนก็เรียนฟรีใช่ไหมครับ รัฐคอยสนับสนุนเรื่องการศึกษาไปแล้ว อ่า อย่างเวลาแต่งงานเสร็จมีลูกเนาะ พูดง่ายๆ รัฐก็ช่วยดูแลเรื่องค่าเล่าเรียนอีกใช่ไหมครับ
คือตั้งแต่ใช่ค่ะคือค่าเล่าเรียนแบบตั้งแต่ประถมตั้งแต่แบบเขาเรียกเหมือนตั้งแต่ชายแคร์ตั้งแต่แบบศูนย์ดูแลเด็กจนปริญญาตรีก็คือรัฐดูแล
อืม ใช่ ไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัยเนาะ
ทั้งหมด ใช่
หรือแม้กระทั่งพอแก่ตัว
รัฐก็ดูแลอีก
รัฐก็ยังดูแลอีกเหมือนกันใช่ไหม ไม่ต้องเป็นภาระของบรรดาคุณลูกๆที่จะต้องกังวลว่า โอ้โห จะมีเงินเหลือ
อืม
พอที่จะดูแลตัวเอง แล้วจะต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำไมรัฐสวัสดิการของกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวีย หรือว่ากลุ่มประเทศนอร์ดิกนี่แหละครับ ถูกหยิบยกมาพูดกันบ่อยครั้งเนาะ แต่ทั้งหมดที่เราพูดกันเนี่ยก็เป็นเรื่องของข้อดีมีบางคนทักท้วงเหมือนกันว่า เอ๊ะ แล้วประเทศที่มีรัฐสวัสดิการที่แข็งแรงขนาดนี้เนี่ย รัฐดูแลกันทุกอย่าง แล้วบทบาทของครอบครัว บทบาทของความสัมพันธ์ของครอบครัวเนี่ยจะเป็นยังไง
ใช่ก็เคยก็เคยเห็นคนไทยถามกันบ้างนะคะแล้วเอาจริงๆเนี่ยคำถามเนี้ยไม่ใช่แค่คนไทยนะคะอย่างคนในสหรัฐอเมริกาเองเขาก็ถามเหมือนกันเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยก็จะบอกว่ายังไงดีคืออเมริกาเขาเองอ่ะก็ไม่ได้มีระบบรัฐสวัสดิการที่มันเข้มข้นแข็งแรงมากอย่างนอร์ดิกค่ามหาลัยอะไรก็ยังแบบค่าเล่าเรียนก็ยังต้องจ่ายเอง
อืม ครับ ใช่ อืม ค่อนข้างแย่ซะด้วยซ้ำไปใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะอย่างค่ารักษาพยาบาลก็แพงมาก
อืม
ซึ่งทีนี้เนี่ย คนอเมริกาเขาก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันค่ะว่า
ครับ
เออเนี่ยแล้วถ้าเกิดแบบอะไรอ่ะเอาลูกเข้ามหาลัยพ่อแม่ก็ไม่ต้องส่งเสียแก่ตัวไปอ่ะรัฐดูแลลูกก็ไม่ต้องมาดูแลแล้วแบบ
อืม
อ้าวแล้วครอบครัวจะยังมีความหมายอะไรอยู่ไหมจะยังมีความสำคัญอะไรอยู่หรือเปล่า
อืมอืม อืม อืม ใช่แต่ไม่รู้ว่าการตั้งคำถามนี้เป็นตั้งคำถามแบบองุ่นเปรี้ยวหรือเปล่านะ
ซึ่งใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ใช่เพราะว่าบางคนเขาก็จะตั้งคำถามนะว่าเอ่ออย่างเช่นพ่อแม่ก็ไม่ต้องคอยสนับสนุนเรื่องการเรียนของลูกไม่ต้องควักค่าเทอมให้กับลูกเพราะว่ามีสวัสดิการรัฐคอยดูแลใช่ไหมในขณะที่พ่อแม่แก่ตัวลงไปลูกก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมาช่วยดูแลมากมีรัฐคอยดูแลอีกเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้เขาก็รู้สึกว่าเออแล้วความผูกพันเอาง่ายๆความผูกพันระหว่าง
อืม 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 ใช่ ใช่ อืม
พ่อแม่กับลูกเนี่ยเอ๊ะมันจะแน่นแฟ้นเหมือนกับเช่นเหมือนกับสังคมไทยหรือเปล่า
อืม อืม อา
ใช่ไหมเออคำถามนี้มันก็ถูกตั้งคำถามไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะสังคมไทยตั้งคำถามเนาะในสังคมอเมริกันก็ตั้งคำถามเหมือนกัน
อืม ใช่ ค่ะ
อืม
ซึ่งก็ได้มีคนพยายามตอบคำถามนี้หรือได้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะก็คืออ่ามีนักเขียนคนหนึ่งนะคะเป็นชาวฟินแลนด์ชื่อคุณอนุปาตเนนนะคะก็เขาได้ย้ายไปอยู่ที่อเมริกาแล้วเขาก็เนี่ยเขาก็โดนคำถามนี้เหมือนกันคือคนอเมริกาก็ถามว่าแบบเฮ้ยแบบประเทศเธอถ้าแบบรัฐดูแลทุกอย่างเอาแล้วครอบครัวต้องทำอะไร
ครับ อืม อืม <chuckles> ครับ อืม
แล้วคือเขาก็มองแบบอย่างนี้ครอบครัวจะไม่มีความหมายหรือเปล่าหมดความสำคัญไปเลยหรือเปล่าซึ่งคุณอานุเนี่ยก็ได้ให้คำตอบนะคะเป็นหนังสือชื่อ
อืม ครับ
The Nordic Theory of Everything นะคะซึ่งในหนังสือเล่มนี้เขาก็ได้หยิบยก
อืมอืม
สิ่งที่เรียกว่า Nordic theory of love ขึ้นมาก็คือทฤษฎีความรักของชาวนอร์ดิก
อืม อ๋อชื่อหนังสือก็คือ Nordic Theory of Everything นี่คือเขากำลังพูดง่ายๆเขากำลังอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นวิธีคิดแบบแบบแบบคนแบบกลุ่มประเทศนอร์ดิก
Nordic Everything ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเพราะในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยก็คือจะพูดถึงหลายเรื่องเลยทั้งเรื่องระบบรัฐสวัสดิการการศึกษาการลาหยุดลาคลอดแบบการดูแลรักษาพยาบาลคือพูดหลายเรื่องมาก
อ่า ครับ อืม อาครับ
แล้วเอ่อ Nordic Theory of Love เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเรื่องนั้น
อืม
ค่ะ
เขาอธิบายเรื่องนี้ไว้ว่ายังไงครับมะหมี่ว่าความ
อืม
อะไรนะทฤษฎีความรักของกลุ่มประเทศนี้มันมีความพิเศษยังไง
ก็คือเอาจริงๆเนี่ยทฤษฎี Nordic theory of love อะมันมีที่มาจากเป็นทฤษฎีกันชื่อว่า Swedish Theory of Love ก็คือเป็นทฤษฎีความรักของชาวสวีเดนนะคะโดย
อา
นักวิชาการชื่อ Lars Telgård นะคะเป็นชาวสวีเดน
อืม
ซึ่งเขาต้องการจะอธิบายว่าคนเราอ่ะจะมีความรักที่แท้จริงได้
อืม
ต้องเป็นคนที่อิสระเท่านั้น
อืม
คือคุณต้องสามารถยืนได้ด้วยตัวเองคุณไม่ต้องพึ่งพาใครเพราะว่า
อืม
ถ้ามันมีเรื่องของความพึ่งพาหรือความจำเป็นเข้ามาเนี่ย
ครับ อืม
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เออ
ฉะนั้นถ้าเราจะมีความรักแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยทุกคนจะต้องแบบยืนได้ด้วยตัวเองจะต้องพึ่งพาตัวเองได้เป็นอิสระจากกันและกันเสียก่อน
อืมอือ อืม อืมโอ้วันนี้ดูน่าสนใจเนาะคือหมายความว่าคนเราจะมีความรักให้กับกันได้ต้องเป็นอิสระคือหมายเอ่อคือนั่นหมายความว่าถ้าเราเทียบกับบ้านเราก็คือว่าเราจะไม่มาติดเงื่อนไขในเชิงเอ่อวัฒนธรรมความเชื่อที่มีมาแต่เดิมเช่นค่านิยมเรื่องความกตัญญูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ฉันใช่ อืม ต่อกัน อืม อืม กตัญญู อ่าใช่
ชาวสวีดิชคนนี้เขาก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจะรักกันได้นี่มันมันไม่ควรจะต้องมีเงื่อนไขอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อืม ใช่คือความรักที่แท้จริงมันต้องไม่มีเรื่องของความจำเป็นเข้ามาด้วยว่าถ้าฉันไม่มีเธออยู่ฉันจะอยู่ไม่ได้มันควรจะเป็น
อืม
choice เป็นทางเลือกของเรามากกว่าว่า
อืม
ไม่มีเธออยู่ฉันก็ไม่เป็นไรแต่ฉันอยากจะอยู่กับเธอ
อา อ๋อเหรอเออฟังแล้วดูงงๆเหมือนกันเนาะ
ประมาณนี้
เออ นั่นหมายความว่าเขาอธิบายว่ายังไงอะ ไม่มี เขาอธิบายว่าจริง ๆ แล้วต่อให้พ่อแม่ไม่ได้เป็นคนส่งเสียให้ลูกเรียนหนังสือเข้ามหาวิทยาลัย แต่ความสัมพันธ์ระหว่าง เอ่อ ลูกกับพ่อแม่ ความสัมพันธ์ในครอบครัวนี้มันก็ยังอยู่ใช่ไหม
ใช่ คือเขามองว่ามันจะเป็นความรักที่แท้จริง คือมันจะไม่มีเรื่องของความจำเป็นเข้ามาเกี่ยวแล้ว ความบางทีเราอาจจะ fall out of love หรือมันอาจจะมีปัญหาอะไรกัน แต่คือเราจะต้องอยู่ด้วยกันเพราะว่าถ้าไม่มีเธอฉันอยู่ไม่ได้
อืม
ถ้าไม่มีเธอฉันไม่มีเงินที่จะดูแลตัวเอง
อืม อืม
ไม่มีเงินหาหมอ ไม่มีเงินซื้อข้าว ไม่มีเงินไปเรียน
อืม
เราเลยจำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติ อ่ะ สมมติรัฐดูแลทุกอย่าง
ครับ
การศึกษาฟรี ค่าหมอค่าอะไรฟรี ทีเนี้ยเราจะอยู่ด้วยกันหรือไม่อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องว่าเราอยากอยู่ด้วยกันด้วยแบบเราอยากอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
อืม
มันจะไม่ใช่เรื่องของความจำเป็นแล้วว่าแบบ
อา ครับ
ฉันต้องอยู่กับเธอ เพราะถ้าไม่มีเธอ ฉันไม่มีเงินกินข้าว
เอ่อ พูดง่าย ๆ เป็นเรื่อง เขาก็คงพยายามจะอธิบายว่ามันคือรักแท้ที่ไม่ใช่
ใช่
ใช่ไหม ที่ไม่ใช่เงื่อนไข ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเราต้องรักคุณพ่อคุณแม่
ใช่
ก็เพราะว่าเขาส่งเราเรียน อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม
หรือเราต้องรักเขาเพราะว่าถ้าเราไม่อยู่กับเขาแล้วเนี่ย เราจะไม่มีกิน เราจะไม่มีใครดูแล
อืม แล้วตอนนี้ครับมะหมี่ พอมันมีรัฐสวัสดิการที่ดีแล้วเนี่ย เออ เราลองย้อนกลับไปดูว่า เอ๊ะ แล้วความสัมพันธ์ที่ว่า
อืม
ที่ว่าเนี่ย จริง ๆ แล้วมันยัง มันแน่นแฟ้นจริงไหม เออหรือว่า
อืม ก็คือมันทำให้ครอบครัวให้คนรักกันมากขึ้นหรือเปล่า
ใช่เพราะฟังฟัง ใช่ เพราะฟัง ฟังดูแล้วมันเหมือนกับต่างคนต่าง Independent เนาะก็คือว่าแบบว่าไม่ต้องเอาชีวิตไปผูกไว้กับใคร
อืม น่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าฉันไม่อยากจะฉันแบบฉันไม่รักเธอแล้วฉันไปเลยก็ได้ไม่มีอะไรไม่ต้องมีเยื่อใยต่อกันค่ะก็เอาจริงๆเขาก็มีการศึกษาออกมาเหมือนกันนะคะว่ารัฐสวัสดิการเนี่ยส่งผลอะไรต่อต่อครอบครัวไหมซึ่งเขาก็พบว่ายิ่งประเทศที่ใจป้ำกับสวัสดิการเท่าไหร่เนี่ย
<chuckles> ใช่ๆ อืม ครับ
คนยิ่งแต่งงานเยอะขึ้นนะคะ
อ้าว เหรอ
ใช่เพราะว่าทีนี้เนี่ยการแต่งงานก็จะเป็นเรื่องง่ายขึ้นเพราะว่า
อืมเพราะอะไรหมายถึงว่า
เพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยสมมติแต่งงานมีลูกกันเนี่ยรัฐดูแลทุกอย่าง
ครับ
ตั้งแต่เกิดช่วยเหลือทุกอย่าง
อ๋อใช่ อืมใช่ เพราะว่าในประเทศที่รัฐสวัส
ค่ะ
รัฐสวัสดิการอาจจะไม่ดี ก็อาจจะรู้สึกว่า อืม การแต่งงานนั่นหมายถึงเดี๋ยวเราจะต้องมีลูก
อืม
พอต้องมีลูกเสร็จ
อืม
อ้าว แล้วใครจะดูแล มีภาระ ใช่ไหม เขาก็จะลังเลเรื่องการแต่งงาน
ใช่แล้วคืออย่างอย่างบางประเทศอย่างประเทศไทยเนี่ยบางทีเราก็จะหูแบบจะแต่งงานบางทีอย่าว่าแต่แต่งงานหาแฟนก็คือแต่เวลาไปหาแฟนเวลาจะไปเดทกันก็ไม่มีแล้วคือในประเทศเนี้ยด้วยความที่
อืม อืม
work life balance ก็ดีและสวัสดิการดูแลทุกอย่างเนี่ย
อืม
คนก็เลยเหมือนมีอิสระในการใช้ชีวิตมากขึ้น
ครับ
การแต่งงานก็เลยง่ายขึ้นแล้วพอแต่งงานเสร็จจะมีลูกจะมีอะไรรัฐก็คือมาเข้ามาดูแลทุกอย่างตั้งแต่เกิดตั้งแต่ท้องก็คือแค่ท้องค่าฝากครรภ์ค่าอะไรก็ฟรีแล้ว
ซัปพอร์ตทุกอย่างอาครับอืมๆ เออ ครับ นั่นคือ นั่นคือเหตุผลที่ว่า อา โอเค ทำให้คนกล้าที่จะแต่งงาน มีชีวิตคู่มากขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยในการศึกษาเดียวกันอ่ะเขาก็พบด้วยนะคะว่า อัตราการหย่า
อ้าว
ก็เยอะขึ้นด้วยเหมือนกัน
อ้าวเหรอเออนั่นหมายความว่าอัตราการแต่งงานกันก็มากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันการหย่าก็มากขึ้นอีกเช่นกั่นเออ
ใช แล้วเอาจริงที่น่าสนใจอีกอย่างอ่ะคืออัตราการอัตราการเกิดก็เยอะขึ้นด้วยนะคะ คนมีลูกก็เยอะขึ้น เพราะอย่างที่บอกไปว่ารัฐเข้ามาดูแลทุกอย่าง
อืม
ฉะนั้นจะมีลูกก็ง่าย
ครับ อืม
แต่ทีนี้เขาก็พบอีกอย่างว่าอัตราการเกิดที่เยอะขึ้นเนี่ย อัตราการเกิดของลูกนอกสมรส
ก็เยอะขึ้นเหรอ
ก็เยอะขึ้นด้วย
อ้าวเหรออืม
คือลูกที่แบบแม่ไม่ได้แต่งงานเลยค่ะก็เยอะขึ้นด้วย
ครับ งั้นเราลองอธิบายปรากฏการณ์การหย่าก่อนดีไหมเมื่อกี้บอกว่าเออการแต่งเยอะขึ้นแล้วแต่ว่าเออทำไมเขาหย่าเยอะขึ้นล่ะ
ก็ถ้าเราลองคิดดูแล้วเนี่ยคืออย่างในประเทศไทยบางทีถ้าเราจะหย่า
อืม
มันก็อาจจะต้องมีหลายๆเรื่องที่เราต้องคิดอย่างเช่น ถ้าสมมติมีลูกหย่าแล้วใครจะดูแลลูกถ้าเราต้องไปทำงานใครจะดูแลลูกหรือว่า
ครับ อืม
เราหย่าออกมาอยู่ตัวคนเดียวเราจะมีเงินพอเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูลูกอะไรอย่างนี้ไหม
อืม ครับ
แต่เหมือนถ้าเป็นประเทศเหล่านี้เนี่ยคือคุณหย่าออกมาลูกการศึกษาฟรีอยู่แล้วค่ารักษาพยาบาลฟรีอยู่แล้วเบี้ยเลี้ยงเด็กมีอยู่แล้ว
อืม อืม
Child Allowance มีอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นคือมันทำให้ความเสี่ยงในการหย่าเนี่ยค่ะมันกับมันน้อยลงคือเราก็ไม่ต้องมากังวลว่าแบบใครจะดูฉันจะดูแลลูกไหวไหมหรือใครจะดูแลฉันตอนป่วยเพราะว่า
อาใช่ อืมๆ อืม
รัฐให้คำตอบทุกอย่างแล้วว่าเดี๋ยวรัฐดูแลเอง
เหมือนกับตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าฉันไม่อยากอยู่กับผู้ชายคนนี้แล้ว
ใช่
ฉันหย่าได้เพราะยังไงเสียเนี่ยรัฐช่วยฉันเลี้ยงดูลูกแน่นอน
ใช่และรัฐจะดูแลฉันแน่นอน
อาใช่แล้วเมื่อกี้มะหมี่บอกว่าอัตราการเกิดของเด็ก
อืม
นอกสมรสก็คือว่าพูดง่ายๆนะไม่ได้แต่งงานกันน่ะอาอาจจะแบบว่าแค่รักกันแล้วก็มีลูกกันหรือว่าอาจจะไม่รักกันก็ได้นะอาแต่ว่ามีลูกด้วยกันอย่างงี้ก็เยอะขึ้นด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ อืม ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกไปพอเหมือนกับพอรัฐเข้ามาดูแลทุกอย่างอ่ะการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างมันก็ง่ายขึ้นอย่างการมีลูกเนี้ย
อืม
คือซึ่งถ้าเป็นในประเทศไทยเงี้ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะใช่ไหมคะแบบค่ารักษาพยาบาลค่าทำคลอดค่าโรงเรียนค่าการศึกษาลูกอะไรอีกแต่เหมือนพอเป็นในประเทศนอร์ดิกเนี่ยคือทุกอย่างมันฟรีอยู่แล้วแล้วยิ่งถ้าคุณเป็นคุณแม่คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวรัฐก็คือจะยิ่งเข้ามาช่วย
ครับ อืม
support เข้าไปใหญ่เลยทำให้หลายๆบางผู้หญิงบางคนก็เลยมีความรู้สึกว่าเอองั้นก็ไม่ต้องมีสามีก็ได้นี่
อืมใช่อืมพูดง่ายๆเป็น
มีลูกเลยก็ได้
Single Mom ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมอ้าวแล้วกรณีแบบนี้มันทำให้ผลจากสังคมสูงวัยหรือว่าประชากรสูงวัยหรือว่าที่เรากำลังคุยกันเรื่องแบบสังคมสูงวัยเริ่มส่งผลกระทบในหลายๆประเทศเนี่ยได้กลุ่มประเทศพวกเนี้ยได้รับผลกระทบหรือเปล่าเพราะว่าเขาสามารถที่จะมั่นใจได้ว่ารัฐจะช่วยดูแลเพราะฉะนั้นการที่จะมีลูกการที่จะมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยเขาก็ไม่ต้องกังวลมาก เพราะตอนนี้หลายๆประเทศเราจะเห็นนะว่าอัตราการเกิดเนี่ยลดลงแต่ในขณะที่อัตราของผู้สูงอายุนี่เพิ่มขึ้น
อืม อืม ก็เอาจริงๆในประเทศยุโรปเหนือส่วนมากเนี่ยเขาถามว่าประชากรสูงอายุเขาเยอะไหมก็เยอะนะคะแล้วก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างเสมอแล้วอัตราการเกิดของเขาจริงๆเนี่ยก็ยังไม่อยู่ในเลเวลที่เรียกว่าสามารถ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรรักษาจำนวนประชากรได้เสียทีเดียวฉะนั้นคือถามว่าเขามีปัญหาเขากำลังกังวลเรื่อง
ครับ
สังคมสูงอายุไหมเขาก็กังวลแต่ว่าถ้าเราดูกราฟประชากรแล้วเนี่ยจะเห็นว่าอย่างกราฟของประเทศเดนมาร์กเนี่ย
อืม
จำนวนประชากรของเขาอ่ะมันไม่ได้ดิ่งลงเหวหรืออะไรอย่าง
อืม
ญี่ปุ่นหรืออย่างในไทยหรืออย่างในเอเชียแต่ว่า
ครับ
เรียกได้ว่าเหมือนกับกราฟจะค่อนข้างมีความคงที่มากกว่าคือถามว่ามันมากขนาดที่ว่าเขาไม่ต้องกังวลไหมก็ไม่คือเขายังต้องกังวลอยู่แต่ว่าก็จะไม่เจอกับภาพกราฟที่มันจู่ๆประชากรลดฮวบหดหายกันไปเลยแต่ก็คือเหมือนกับเรียกได้ว่าทรงๆมา
อืม อืม อืมอืมแล้วถ้าถ้าฟังดูแบบนี้แสดงว่ามันช่วยได้ไหมในกรณีที่เรามีรัฐสวัสดิการที่ดีมันก็จะช่วยทำให้อย่างน้อยเอ่อการเดินหน้าไปเจอกับเอ่อสังคมสูงวัยที่มีเด็กเกิดน้อยมีคนแก่เยอะขึ้นนี่มันปัญหามันน้อยลงไปอะมันเกี่ยวข้องไหม
มากกว่า ก็คิดว่าอาจจะช่วยได้นะคะแล้วยิ่งอย่างตอนนี้ ในประเทศเดนมาร์กเนี่ยเหมือนเขายิ่งจะพยายามใช้รัฐสวัสดิการเนี่ยเข้ามาแก้ปัญหามากกว่าเดิมอีกเพราะว่าอ่าอย่างในเดนมาร์กเนี่ยค่ะอย่างการศึกษาเขาฟรีใช่ไหมคะแล้วก็ทั้งผู้ชายผู้หญิงส่วนมากจะเข้าถึงการศึกษาได้พอๆกัน
อืม ครับ อืม
ทำให้มีผู้หญิงจำนวนมากอ่ะกว่าจะจบการศึกษากว่าจะเริ่มตั้งตัวเริ่มทำงานก็อายุบางคนก็คือแบบเข้าไปสามสิบแล้วนึกภาพแบบจบปริญญาโทปริญญาเอกกว่าจะเริ่มทำงานก็อายุสามสิบกว่าๆสามสิบกลางๆเข้าไปแล้วกว่าจะมีลูกอะไรอีกเนี่ยประเทศเดนมาร์กเขาก็เลยเกิดความคิดที่ว่าแบบเอางี้ไหมแทนที่จะรอเรียนจบแล้วสร้างครอบครัวเนี่ยเธอสร้างครอบครัวตั้งแต่ยังเรียนไปเลย
อืม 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 อ้าวเหรอตั้งแต่คือหมายหมายถึงว่าส่งเสริมให้มีครอบครัวตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยเลยอา
ใช่ก็คือเพราะว่าประเทศเขาเนี่ยมีระบบรัฐสวัสดิการอย่างที่บอก
ครับ
รัฐดูแลทุกอย่างอยู่แล้วแล้วเขาก็มีระบบ childcare อะไรทุกอย่างอยู่แล้วฉะนั้นเอางี้ไหมคือเราก็ให้มหาลัยเนี่ยเหมือนกับยืดหยุ่นมากขึ้น
อืมอืม อืม ครับ
แล้วก็ให้คุณน่ะสร้างครอบครัวตั้งแต่ยังเรียนไปเลย
โอ้โฮวิธีคิดแบบนี้มันกลับหัวกลับหางกับบ้านเราเลยนะใช่ไหมถ้าเป็นบ้านเราบ้านเราอาจจะบอกว่าเราควรจะต้องเรียนให้จบก่อนใช่ไหมก่อนจะแต่งงานมีลูกมีครอบครัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ อ่า อืม อ่าแต่ทางนี้ก็เพราะว่าเหมือนกับยังไงเหมือนกับแต่คือเหมือนเขาอย่างเดนมาร์กอะค่ะถ้าเราลองดูจำนวนผู้หญิงที่สามารถกลับไปทำงานหลังจากมีลูกของเขาได้แล้วเนี่ย
ครับ
คือค่อนข้างสูงเลยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
อืม
ฉะนั้นเขามีแบบสถิติที่ดีอยู่แล้วมีระบบรองรับเรื่องนี้อยู่แล้วเขาก็เลยมองว่างั้นเราก็ผลักไปขั้นกว่าไปเลยคือจากตอนแรกคือมาช่วย
อืม
support ผู้หญิงที่ทำงานคือตอนนี้ก็เราก็ support ผู้หญิงที่เรียนไปเลยว่าเอางี้ไหมคุณสร้างครอบครัวตั้งแต่ยังเรียนไปเลยแล้วเราก็อ่าเราอาจจะปรับให้มหาลัยยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วเอาจริงๆอะค่ะเขาก็มี
อ๋อ <chuckles> เออ อืม
อ่าเขาเรียกว่าเหมือนกับเบี้ยเลี้ยงแบบ support การเลี้ยงเด็กสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ยังศึกษาอยู่ด้วยนะคะ
ครับ อืมโอ้โฮนี่ถ้าเป็นบ้านเรานี่แบบคนละเรื่องในความคนละความหมายกันเลยเนาะอาจจะเป็นวิธีการหนึ่งอะที่จะช่วยทำให้มีเด็กเกิดมากขึ้นเนาะอย่างน้อยก็จะช่วยลดผลกระทบจากปริมาณพูดง่ายๆลดผลกระทบจากพวกสังคมสูงวัยที่มีประชากรผู้สูงอายุจะเพิ่มมากขึ้นด้วยเนาะเอออันนี้ก็เป็นเรียกว่าไม่รู้ว่าจะโดยบังเอิญหรือตั้งใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ว่ามันก็มีวิธีคิดใหม่ๆใน ในแต่ละประเทศทั่วโลกเนาะที่เขาจะมีวิธีของเขาเองแล้วก็หาวิธีแก้ไขของเขาเองนะครับแล้วนี่พอฟังมาถึงตรงนี้นี่โอ้โหเราจะรู้สึกว่ารัฐสวัสดิการในกลุ่มประเทศแบบนี้นี่แบบมัน
อืม
สมบูรณ์จริงๆนะมันค่อนข้างจะ perfect แล้วก็เป็น เป็นสิ่งที่อยู่ในฝันของหลายๆคนนะเนาะ แต่สำหรับมะหมี่ล่ะในเมื่อมัน perfect ขนาดนี้มันมีจุดบกพร่องอะไรไหมมันมีจุดที่ยังมันจะส่งเสริมไปต่อทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนระหว่างคนในครอบครัวเนี่ยมันห่างออกไปไหมหรือว่ามันแบบเย็นชาไหมเออ
เหมือนกับอันนี้ก็คือเขาก็เคยทำทำการศึกษามาเหมือนกันว่า
ครับ
พอมันมีรัฐสวัสดิการเข้ามาเนี่ยมันทำให้คนเหมือนกับโหยหา connection ความสัมพันธ์กับผู้คนน้อยลงด้วยหรือเปล่าซึ่งเอาจริงๆเขาก็พบว่า
อืม
ก็ไม่นะคะเหมือนกับในการในการศึกษาเรื่องความโดดเดี่ยวของผู้สูงอายุ
อืม ครับ
ในยุโรปเนี่ยเขาก็พบว่าโอเคผู้สูงอายุในยุโรปเหนือเขาพบปะกับครอบครัวน้อยกว่าก็จริงถ้าเทียบกับยุโรปใต้นะคะที่วัฒนธรรมครอบครัวจะใกล้เคียงกับไทยหน่อยใช่ก็คือจะแบบแน่นแฟ้นกว่าแต่ว่าคนที่มีคู่อ่ะเขาก็ยัง
อืม จะแข็งแรงกว่าอา อืม
เผชิญกับความโดดเดี่ยวน้อยกว่า คนที่ไม่มีคู่อยู่ดีคือการแต่งงานการมีครอบครัวมันก็ยัง
อืม ครับ
เหมือนกับช่วยป้องกันความเหงาให้เขาได้มากกว่าอยู่ดี
อืม อืม
ฉะนั้นมันก็อาจจะสะท้อนให้เราเห็นว่าเอาจริงๆสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
คือ เราเราเรายังสุดท้ายเรายังต้องการอะไรที่มากกว่าแค่ความสุขสบายทางกายว่าแบบเฮ้ยมีคนจ่ายค่าเราเรียนให้เรานะมีคนจ่ายค่า
อืม
รักษาพยาบาลให้เรานะ
อืม
สุดท้ายแล้วครอบครัวหรือคู่รักสามีภรรยามันก็ยังมีบทบาท
ครับ
ต่อชีวิตของเราอยู่ดี
อืมครับคือที่สุดแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าตัวรัฐสวัสดิการนี่มันจะอุ้มทำให้ชีวิตของคนเรามันมันสมบูรณ์เสียทั้งหมดเนาะแต่ว่าแต่ว่าถ้ามันถูกออกแบบดีๆมันก็จะช่วย
ใช่ อืม ใช
สนับสนุน่ได้ด้วยในอีกทางหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ไม่ใช่ว่าแบบเออฉันมีรัฐดูแลฉันจะไม่อยากยุ่งกับเธอแล้ว <laughs> แบบฉันไม่ต้องมีใครก็ได้เพราะเรื่องอย่างถ้าสมมติเป็นครอบครัวคนไทยเนี่ยค่ะมันสมมติถ้าพ่อแม่เรารวยอะค่ะ
อาใช่ ครับ อืม
เราก็มันก็ไม่ได้หมายความว่าอ่ะพ่อแม่รวยดูแลตัวเองได้เราก็จะไม่รักเขาเราก็จะยังแบบ กลับไปนี่อยู่ใช่ไหมคะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ว่าฉันมีคนดูแลฉันไม่ต้องการใครแล้ว
อา ใช่ๆ ครับ
พอมีความสัมพันธ์กับคนอื่นๆมันก็ยังเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราอยู่ดี
อืม อืมใช่ใช่ครับเอาละครับและทั้งหมดนี้ก็คือมนุษย์ต่างแดนนะครับกับการคุยกันถึงเรื่องรัฐสวัสดิการในกลุ่มประเทศนอร์ดิกหรือว่ากลุ่มประเทศสแกนดิเนเวียนะครับซึ่งก็หลากหลายประเทศครับอย่างที่บอกครับ ล้วนมีเครื่องมือมีวิธีการของตนเองนะครับในการที่จะหาทางแก้ไขปัญหาหรือว่าลดผลกระทบจากสังคมสูงวัยที่กำลังเกิดขึ้นนะครับวันนี้ผมประสานอิงคนันท์กับ
มะหมี่
ครับลาคุณผู้ฟังไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ